มันโดนเทียบเหรอ
น่าหมามาแล้วพี่
ทำไม
จับมันก็ได้
จับคอมันก่อน เออ เอาบินมายังไง เจ้าบางกระจง มาติดรั้วนะครับว้ามองหน้าเลย ดูสัตว์โลกล้านปี นะครับ มาติดมาติด โอ้ เดี๋ยวไปปล่อย มาอาจารย์เพชรมา ให้อาจารย์เพชรมาช่วยหน่อย ถ้าอาจารย์เพชรหมอผีมาแล้ว มาถ้าอาจารย์ เรื่อยๆมาช่วยหน่อย
เป็นยังไงลูก จับคอให้ติดก็
เอา
ยุบ
บางกระจงมาอยู่ยังไงนี่
จับเลยมันไม่กัดดอก
จับจับ
มันไม่มีฟัน
นี่บอดีเลยผมขึ้น
ไม่จับเองมา
เดี๋ยวลวดไปไหนหมดแล้วเนี่ย
ระดับพรานแล้วโอ้โหพรานเขมร
ผ่านกับ บินมายังไงนี่มาเกาะ
จับให้หน่อยเลย
เอาคุณลุงคุณลุง ให้คุณลุงช่วยหน่อยเอา
พี่ออกให้หน่อยพี่
ไอ้หนูขึ้นมา อ่ะมา
ให้มันเกาะหน่อยไป
เออโอเค เดี๋ยวจับไปปล่อยนะ
เดี๋ยวลวดนี่ตามที่เลย
ให้คุณลุงคุณลุง ลุงพอหลงมาช่วยแล้ว
ไหนอ่ะ พี่ออกเลย เอาไปยิงหางมันติดอยู่
อะไรอ่ะ
นั่นมันติด เออ
เกาะอยู่
ติดหางอยู่
ติดอะไรอ่ะ
หรือว่าอันนี้แทงทะลุ
โอ้อันนี้แทงทะลุเตาขึ้น เออ
โอ้นี่ไงพี่แทง โอ้ย
โอ้โหโดนเหล็กเสียบโดนเหล็กเสียบ ถึงว่าไปไม่ได้ แต่ไม่เป็นไรโดนปีกนะครับโดนปีกโดนปีกเอาคุณลุงคุณลุงช่วยหน่อย บินมายังไงโดนเหล็ก
โดน มันจะล่อนลง
ต้องจับมันก่อนจับมันก่อน
เห็นนะ ไอ้หนู
<laughs> จะช่วยนะเขาจะช่วยเขาจะช่วย บินมายังไงนะครับ มันโดนเหล็กไม่รู้
ไม่รู้หรอกถ้ามีตาข่ายไม่ติดนะ
เออ เอาจับเลยจับเลยสิ
แน่นพี่วะ ไม่ขึ้นเว้ย
มันต้องจับทั้งตัวน่ะ
ไม่ขึ้น
เดี๋ยว
มีถุงมือไหม
เดี๋ยว
มีถุงมือไหม
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
หรือว่ามันอยู่แล้วมันไปบิดแล้วพี่พอมันบิดแล้วมันแน่นแล้วไม่ออก
ใช้ผ้า
สัตว์โลกล้านปี ไม่รู้บินมายังไงมาโดนเหล็กเสียบนะครับ
ถ้าว่ามัน
แต่เสียบโดนข้างๆก็ไม่เป็นไรนะเขาปลอดภัยนะ
พอมันร่วงติดแล้วมันบิดทีนั้น ไปอยู่ยังเอาไม่ขึ้น
มันปลอดภัยนะ นี่นะฮะน้องแนทนะครับมาช่วย
บอกเลยเดี๋ยว
<laughs> อาจารย์เพชรกลัวโดนกัดไปเลย
แต่ว่ามันเกาะเฉย
โดนเสียบ
โอ้มันติดแล้วมันบิดเลยพี่
ๆ
มันบิดแล้วทีนั้นเอาไม่ขึ้นมันติดแน่นแล้วพอมันบิดตัว
เดี๋ยวตะกร้าอยู่ไหนแล้ว
นะคุณลุงเอาจับเลย เอาผ้าจับ
พอมันบิดตัวมันแน่นนะ เอาบันไดอาจารย์เพชรเอาไป
ดีมากเลย
นู่น
เอาผ้าจับก่อนให้แน่นจับ
เก็บมาทางพ้นสองเลาะมาพ้นสอง
เธอเอาผ้าจับมันก่อน
พี่จับหัวติดอยู่เลย
เอาแน่นะ
นั่นนะ ต้องคุม
เดี๋ยวเลยช่วยจัดก่อน ตรงไหนพี่
ช่วยเด็กก่อนช่วยเด็กก่อน เพื่อนร่วมโลกเพื่อนร่วมโลก เอาเลยจับหัวมันเลย
ไอ้หัวมันอยู่ไหนเนี่ย
นี่ไม่รู้หัวอยู่ไหนพี่
อ๋อ
จับหัวติดอยู่นี่
เดี๋ยว
เฮ้ก็ช่วยดิ
ไปเขาช่วยไปอยู่บนต้นไม้ไป
มันติดอาจารย์ อ๋อมันติดแน่เลยพี่ มันลุก ไม่ขึ้นหรอ
เอาเหล็กยัดเหล็กลงมายัดเหล็กลงมา
มันโดนเทียบหรอ น่าหมามาแล้วพี่
จะไม่
เดี๋ยวมันก็ได้แต่มา
จับคอมันก่อน
เดี๋ยว นิดเดียวนิดเดียว
มันลากผ้ามาลากผ้ามา
เดี๋ยวมาก่อน
มา
อ๋อมันโดนเทียบใช่ไหมนะ
มันครับ
อ๋อนึกว่ามันไปเข้าที่ไปเข้า
เด็กๆมาดูเด็กๆมาดู
ไม่รู้มันบินมายังไง
เอาขึ้นต้นไม้เลยเอาขึ้นต้นไม้ ปล่อยแล้วปล่อยแล้วลุงพอหลงช่วยแล้ว
ใส่ยาให้หน่อยไหมพี่ใส่ยาให้หน่อยไหม เอายามาหยอดให้มันหน่อย
ได้
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
โอเค
นั่นนะเยี่ยวแตก
คนช่วยสัตว์นะครับลุงพาหลงของเราไปแล้วไปแล้วนี่
ไปเลยไปเลย
เคยเห็นไหมครับ สัตว์โลกล้านปี
เขาเรียกว่าตัวกระบ่างนะครับแต่ภาษาถิ่นจะเรียกว่า
ตัวกระบาง
อีบูกูบงกูบงนะครับนี่คือสัตว์ชนิดนี้นะครับ
ไปแล้ว ปล่อยแล้วลุงพาหลงมาช่วยนะครับ เรียบร้อยเรียบร้อยวันนี้
บาดเจ็บบาดเจ็บ
มันไม่มีฟันแต่ว่ามันเสียวมันเกาะให้นั่น
สัตว์โลกล้านปีปล่อยเรียบร้อยครับผม ไม่รู้บินมายังไงนะครับกระบาง มาโดนเหล็กเสียบนะดีลุงพาหลงมาช่วยนะครับปล่อยเรียบร้อยครับผมวันนี้ เพราะว่าเรากางตะข่ายไว้ น้องๆน้องน่าอาจจะบินมาชนตะข่ายนะครับแล้วก็หล่นใส่เหล็ก
มึงก็ใส่
นะเด็กๆแต่ก็ช่วยเรียบร้อยนะครับปล่อยเรียบร้อยนี่